สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง นะคะ เราพบกันในวันพฤหัสที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของวันสำคัญในปฏิทินค่ะ ในปฏิทินนะคะของเราจะมีตัวเลขที่เป็นตัวสีแดงที่ไม่เหมือนกับเพื่อนเลยนะคะ นั่นหมายถึงตัวเลขที่บ่งบอกถึงวันสำคัญที่ใช้เป็นวันหยุดราชการนะคะ วันสำคัญของในแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น เดือนมกราคมนะคะ วันที่หนึ่งที่จะเป็นตัวสีแดงนี้ก็คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะ ในเดือนที่สองนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เราก็มีวันหยุดที่เป็นวันสำคัญอีกแล้วก็คือวันที่ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชานะคะ มีความสำคัญก็คือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ แก่พระอรหันต์จะมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ เราก็จะมีวันหยุดที่เป็นตัวสีแดงเลยก็คือวันหยุดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนเนี่ยก็นับว่าเป็นวันสำคัญของคนไทยนะคะ คือเป็นวันสงกรานต์ของคนไทย เป็นวันประเพณีขึ้นปีใหม่ของคนไทยค่ะ ในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะมีวันหยุดต่างๆมากมาย วันพืชมงคล วันวิสาขบูชานะคะ วันอาสาฬหบูชานะคะ ซึ่งจะขึ้นเป็นตัวสีแดงนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าเป็นวันสำคัญนะคะ สำหรับใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ในเรื่องของวันสำคัญนะคะ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างเดือนนะคะ เดือนอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนอยากจะเขียนลงไป ให้รู้ว่าเดือนนั้นมีวันสำคัญอะไรบ้าง ตรงกับวันที่เท่าไหร่ และวันสำคัญนั้นก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนลองเขียนมานะคะ ดูจากปฏิทินที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ